สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนวันจันทร์เนาะค่ะ วันจันทร์ที่ 4 กันยาพศ66พศ6พศ23นะคะ มาจ้ะ วันนี้มากิน เมนู สุดแซ่บอบวุ้นเส้นหมูสามชั้นจ้าแซ่บๆนะคะใส่ ตั้งโอใส่หมูสามชั้นใส่ขิง ใส่กระเทียมไปกีบหนึ่งให้มีรสชาติหอมๆเนาะแล้วก็มีพริกเนาะค่ะพริกนิดๆเนาะค่ะ แบบมันให้มันจืดเนาะค่ะมาได้จะเด้อแซ่บๆแล้วก็ใส่ผงขมิ้นไปจ้ะ มาเด้อทั้งไกลทั้งไกลเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนจ้ะ ร้อนๆ เอากุ้งก็ได้เอาอะไรก็ได้จ้ะทำได้หมด แต่หมึกยังไม่เคยเนาะค่ะ <laughs> ครั้งแรกจ้ะอบวุ้นเส้นหมูสามชั้น มีขิงด้วย ไม่รู้อยู่ไหน ใส่เห็ดหอมลงไป สุด มีอะไรก็ใส่ลงไปจ้ะ ขิงเนาะค่ะขิงแล้วก็หมูสามชั้น มาเด้อสำหรับพี่ๆน้องๆทุกคนที่หาเห็ดเนาะค่ะเหนื่อยๆก็มา พัก กินวุ้นเส้นเนาะค่ะอบวุ้นเส้นหมูสามชั้นแซ่บๆเนาะค่ะ เราไม่ได้มีเห็ดหาเนาะค่ะมีแต่ไม่เยอะ คิดว่าแต่บ่มีเห็ดเพราะว่าเห็ดมันออกเร็วเนาะค่ะปีนี้เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มหมวกน้ำตาลเนาะค่ะออก จนแก่จากคลิปที่ถ่ายดูจ้ะเอามาลงวันนี้เนาะค่ะเอาลงวันนี้นั่นแหละ เหลืออีกคลิปหนึ่ง ยังไงเนี่ยค่อยดูก่อน คลิปเก่าๆแล้วจะเด้อบ่แม่นคลิปอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่แล้ว มาคำเพิ่นแซ่บๆด้วยกันเด้อจ้ะเด้ออบ วุ้นเส้นหมูสามชั้น สูตร สาวโคราชสาวไทยในต่างแดนนะคะ สาวไทยไลฟ์สไตล์ แซ่บอยู่เด้ สูตรมั่วๆ ใส่อันผงขมิ้นลงไปช่วย ในลำไส้ช่วยในกระเพาะเราดีเด้อจ้ะเด้อสำหรับคนที่ไม่ชอบกินขมิ้น ก็ลองเด้อจ้ะเด้อ คนไหนที่ไม่ชอบก็พยายามนะคะ ที่ร่างกายไม่ชอบคือโรคมันทำให้เราไม่ชอบ ประมาณนั้นก็ลองดูเด้อจ้ะดีมากต่อสำหรับลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ พยายามกินสุกเด้อจ้ะเด้ออย่าพากันกินดิบเนาะ อร่อยวันนี้แต่ อีกนานยาวไกลที่เจ็บป่วยเนาะค่ะ ของดิบนี่ไม่ค่อยดีค่ะขนาดเรากินซุกเนี่ย ขออภัยที่กินปากเต็มพูด ขนาดเรากินดิบขนาดเรากินซุกเนี่ย ยังมีปัญหากระเพาะลำไส้เนาะค่ะ แล้วคนที่เขากินแบบเนื้อดิบตับดิบสดๆอ่ะ มันก็อร่อยชอบใครชอบมันนะเนาะค่ะเพื่อนๆแต่ว่าก็ระวังสุขภาพกันด้วยจะกินแบบสุกบ้าง ยากินยากำจัดได้มันก็บ่หายเด้อจ้ะเด้อมันฝังอยู่ในลำไส้เรา ฝังอยู่ในเนื้อเราประมาณนั้น แซ่บหลาย ลองจ้ะ หมูสามชั้นอบวุ้นเส้น สูตร ใครชอบสูตรใครสูตรมันเนาะค่ะ วันนี้ก็มาทำ หมูสามชั้นอบวุ้นเส้น ใส่เห็ดหอมนะคะแซ่บใส่ผงขมิ้น พยายามจะลดข้าวน้อยลงเนาะค่ะเพราะข้าวมันเป็นแป้งเนาะค่ะ วังที่น้ำท่วมปีที่แล้วปีไหนอะ ที่น้ำท่วมเนาะถนนหนทางขาด ไม่ได้ออกไปซื้อข้าวมากินเนาะค่ะข้าวหมดเนาะค่ะ อาทิตย์สองอาทิตย์ไม่ได้กินข้าวเนาะกินแต่ขนมปังแล้วก็กินผักกินผลไม้ ประมาณนั้น ยุบจ้ะท้องยุบ นั่นแหละสังเกตดูถ้าเรากินข้าวเยอะเนี่ยมันจะเป็นแป้งเนาะค่ะอ้วนเร็ว กินแบบผักกินปลาประมาณผลไม้ มาต่อจ้าเพื่อนๆ ตักมาหน่อยเดียวพอกินแบบโยโย่เอาเดี๋ยวหิวก็กินอีกทีนึงต่อรอบอีกทีนึง แซ่บอย่าบอกใคร มาเด้อจากปนกไม่ขวัญ น้องฝน เสาเรือน้อย <laughs> ไอกี้น้องเพชร เจจอยทุกคนเด้อเด้อที่บ่เอิ้นชื่อ TMM เนาะค่ะ แม่น้องไอดา เพิ่น FC ทุกคนนะจ๊ะเด้อที่บ่เรียกนะทุกคนเลยจ้ะ ทุกคนที่เป็น FC สาวไทยเนาะค่ะเนาะ <coughs> แซ่บ ไปเพิ่มมาหน่อยหนึ่ง <laughs> แซ่บกระเทินกิน แล้วก็กินต่อหลังบ้านสักหน่อยนะคะ สองสามคำก็ปิดคลิปแล้วจ้า บ่เห็นหน้าเลยค่ะเด้อเพื่อนๆขอบคุณหลายๆ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะเด้อ ปกติเราเป็นคนไม่ชอบ เห็ดหอมเนาะกินมันยังไงไม่รู้ เรา แต่พยายามคืนกิน มันก็ไม่เป็นไรนะเห็ดหอม สงสัยร่างกาย เราไม่ต้องการ เพราะว่าเห็ดหอมมันบำรุงร่างกายแล้วก็ ต้านโรคได้หลายโรคเนาะค่ะมันก็เลยแบบทำให้ชอบเหม็นนะคะ แต่เราก็ฝืนเนาะค่ะแครอทเหมือนกันแต่ก่อนกินไม่ได้ กินไม่เป็นมะเขือเทศเหมือนกัน กินได้กินได้แต่ไม่ชอบ แต่เดี๋ยวนี้กินจ้ะอะไรที่เราเหม็นที่เราไม่ชอบ ขมอย่างเงี้ยเราก็ไม่ชอบ แต่เราก็กินจ้ะเพราะว่าสุขภาพเรา ประมาณนั้นอยู่ได้ทุกวันในร่างกายอยู่ได้ก็สมุนไพรเนาะค่ะพยายามกินสุก ล้างมือให้สะอาดประมาณเราไม่ได้ว่า เป็นโรคสวยนะคะ แต่ว่าเราต้องดูแลสุขภาพกันเนาะค่ะเพื่อนๆทุกวันนี้ เจ็บง่ายล้มหายตายจากง่ายเนาะค่ะเจ็บป่วยกันง่ายเนาะค่ะโอเค วันนี้ก็มากิน หมูสามชั้นอบวุ้นเส้นแซ่บๆกับสาวไทยเนาะค่ะไปแล้วจ้ะเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเอาพูดเยอะ กินไปพูดเยอะเดี๋ยวคนบ่น <laughs> บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า